ถ้าอยากได้ชิ้นงานเซรามิกที่ไม่เหมือนใคร สามารถออกแบบได้เอง มีชิ้นเดียวในโลก สวัสดีค่ะ จูนนะคะ อรวรรณแสงแก้วค่ะ เป็นเจ้าของ Joon Studio ค่ะ Joon Studio อะค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากการที่จูนอะเป็นจบทางด้านศิลปะประติมากรรม แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากกลับมาทำงานที่บ้านนะคะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี พอเราได้แนวคิดว่าเราอยากทำด้านเซรามิกก็เลยถามรุ่นพี่อะค่ะ ว่ามีที่ไหนบ้างให้เราขอไปฝึกงาน ก็เลยได้ไปฝึกงานที่ราชบุรี แล้วก็ได้แสดงงานหลังจากนั้นเนี่ยเราอะก็ได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็บินไปญี่ปุ่น เพื่อไปแบบดูสตูดิโอแล้วก็อยู่ที่นู่นประมาณแปดสิบกว่าวันนะคะ ประมาณสองเดือนกว่า เราเห็นว่าเอ้ยที่นู่นอ่ะมันไกลมาก แล้วขนาดเราอ่ะยังไปเลย แล้วก็มีแบบต่างชาติไปด้วยอะค่ะ แล้วเขาก็เป็นเหมือน home studio อะเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยคล้ายๆของเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยนครปฐมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกรุงเทพ ก็เลยกลับ มาทำที่บ้าน เริ่มต้นตอนแรกเนี่ยทำอยู่ที่ห้องครัวที่บ้านค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสไปออกตลาดที่ Little Tree เสร็จแล้วเนี่ยก็มีคนถามว่าเอ้ยมีที่สอนไหมอะไรไหม จึงเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยเราน่าจะทำเป็นสตูดิโอสอนเป็นกิจกรรมได้ค่ะ ก็คือ Joon Studio เนี่ยจะเป็นสตูดิโอสอนปั้นดินเซรามิกเป็นหลักนะคะ เอ่อเราจะมีคลาสที่เป็นทั้งทดลองปั้นดิน คลาส throwing คลาสปั้นแบบเต็มวันนะคะเราคลาสของเราอ่ะจะเน้นในเรื่องของการที่ทำให้ลูกค้าค่ะได้มาใช้เวลาเหมือนได้มาบำบัดได้มีเวลาที่เราได้อยู่กับครอบครัว หรือว่ามามีเวลาได้อยู่กับตัวเอง คนที่มาปั้นที่เนี่ยส่วนมากก็คือไม่ได้แบบเล่นมือถือเลยด้วยซ้ำบางทีเพลินกับการปั้นดินไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คลาสของเราอ่ะจะออกแบบที่ไม่ยาก ไม่อยากให้คนกลัวศิลปะค่ะ อยากให้ทุกคนอ่ะเข้าใจง่ายๆ เหมือนที่เรากลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็หาสิ่งง่ายๆอ่ะมาสร้างสรรค์ขึ้นค่ะ จุดยืนของจูนอ่ะ สตูดิโอเลยเป็นการออกแบบคลาสที่ทำให้ทุกคนกล้าที่จะลงมือทำด้วยค่ะ ก็เก้าปีแล้วอะค่ะ ปัญหามีเยอะมาก อุปสรรคก็เยอะมากเลย มันมีทั้งหลายๆด้าน เพราะว่าจูนอะเริ่มต้นตอนที่อายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหมือนเราเด็กมากๆอะค่ะ ความรู้อะเราก็ยังไม่มีหนึ่งเลย ปัญหาอุปสรรคอะค่ะ พอเรามาทำที่บ้านบางทีเราเห็นเพื่อน ข้อแรกเลยอะ ต้องเรื่องของจิตใจว่าเราเห็นเพื่อนใช่ไหมคะ ที่ทำงานกรุงเทพได้ไปเที่ยวได้ไปวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราทำงานเป็นเงินเดือนดีกว่าไหม จะได้ไป เที่ยวเล่นกับเพื่อนบ้าง หรือว่ามันมีเงินเป็นเดือนๆนะคะ พอเรามาทำเองอะ มันไม่ได้มีเงินเป็นเดือนๆ เราต้องรู้จักบริหารเองอะค่ะ อย่างที่สองคือสภาพแวดล้อมด้วย ความเข้าใจของผู้คนด้วยอะค่ะ ในการที่เรามาทำศิลปะแบบเนี้ย ถึงแม้ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะคะ แต่ความเข้ามันก็อยู่นอกเมืองนครปฐมมาเหมือนกัน ความเข้าใจของผู้คนนะคะ ก็จะยาก แล้วก็มันเหมือนเป็นสิ่งใหม่ที่เราต้องเริ่มต้นนะคะ แล้วก็คือจูนอะถูกถูกฝึกมาโดยที่แบบแม่ให้ลุยเองหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในการก่อสร้างในการแก้ปัญหาในการคิดทุกอย่างอะค่ะ มันก็จะเป็นอุปสรรคของเรา คือก่อนหน้านี้จูนทำตอนเริ่มต้นประมาณแบบ สามสี่ ปีแรกอะ จูนทำโดยมีพนักงานแค่คนเดียว แล้วก็กับตัวเรา เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เครียดเยอะ มันจะเครียดในเรื่องของแบบความไม่แน่วแน่มากกว่า เหมือนเขวว่า เอ้ย หรือจะไปทำงานกับเพื่อนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมันทำมาระยะหนึ่งละ สี่ห้า ปีละ เราเริ่มชัดเจนละ คราวนี้จูนเกิดอุปสรรคก็คือเหมือนคุณแม่เสีย ตอนนั้นจูนก็ปล่อยคาเฟ่อะค่ะ คือจูนทำทั้งสตูดิโอแล้วก็คาเฟ่ด้วย มาควบคู่กัน มันมันค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆอะค่ะ แต่พอวันที่แม่เสียแล้วเราบริหารไม่ได้ดีพออย่างเงี้ยค่ะ จูนก็เลยปล่อยให้เช่าคาเฟ่ไป แล้วพอเรามาโฟกัสของสตูจริงๆอะ เราเริ่มเข้าใจมากขึ้น เรามีเวลามากขึ้นในการศึกษาค่ะ ปีนั้นทั้งปีจูนก็เหมือนโฟกัสแต่สตูดิโอ แล้วก็เกิดเรื่องของโควิดขึ้น อืม ซึ่งตอนโควิดอ่ะ คือสตูดิโอเราค่อนข้างบูมมาก เหมือนพอเราตัดอะไรสักอย่างหนึ่งทิ้งไปอะค่ะ เหมือนคาเฟ่หยุดไปเลยไม่ได้ทำอะค่ะ มันก็เหมือนมีเวลาให้เราได้ทบทวนมากขึ้นนะคะ ใช่ เพราะว่าจูนอาจจะเกิดเรื่องก่อนที่จะเกิดโควิด เพราะคุณแม่เสียใช่ไหม มันมีปัญหาเราปัญหามันหนักกว่าโควิดอะสำหรับเรานะ เพราะหนึ่งก็คือคนที่เรารักที่สุดเสีย แล้วก็ในเรื่องของที่เราจะต้องมาแบบดูแลทุกอย่างเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเราอะต้องดูแลรับผิดชอบทุกอย่างเอง แล้วก็พอโควิดเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเคลียร์มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสต็อกของที่เรามานั่งนับต้นทุนใหม่ เราไม่เคยนับสต็อกไงเด็กอะแต่พอเราได้มานับสต็อกจริง เราก็รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราขาดคือเรื่องของการนับสต็อก เรื่องของระบบต่างๆเนี้ยเราก็ได้กลับมาทำตรงนั้นนะคะทำให้วันที่เราเกิดวิกฤตอย่างเช่นโควิดอะค่ะก็กลายเป็นจุดพลิกของ Joon Studio ที่แบบแก้ปัญหาได้ แล้วก็กลายเป็นว่าเรารายได้ดีมาก <laughs> ใช่ ใน เก้า ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ที่เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้คือคือความต่อเนื่องอะค่ะ คือจะดีหรือไม่ดีไม่เป็นไร แต่ว่าความต่อเนื่องที่เราจะทำมาเรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นนะคะ แล้ววันหนึ่งที่แบบมันสะสมพอค่ะ เราก็จะเห็นผลเองค่ะ หลังจากที่แบบเหมือนเราล้มลุกคลุกคลานมาแล้ว <laughs> ตอนนี้เราเริ่ม set up ระบบของเรามากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการที่มีเครื่องชั่งเข้ามาค่ะ ก็จะทำให้เราคำนวณต้นทุนได้ดีขึ้น อย่างเช่นว่าเราชั่งดินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้มาตรฐานขึ้นนะคะ เอ่อ อย่างเช่นกรณีที่เรารับออเดอร์มาเงี้ยค่ะ เยอะๆใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เครื่องชั่งอ่ะชั่งดินเอาไว้ปริมาณนี้ สมมุติว่าเราปั้นชิ้นงานนี้หนึ่งชิ้นงานนะคะ เราก็จะชั่ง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 ไว้ก่อน คราวนี้ไอการที่มันมีมาตรฐานของของชิ้นงานของน้ำหนักอะค่ะ มันก็ทำให้งานแต่ละงานนะคะ ออกมาได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น เป็นการประหยัดต้นทุนอย่างหนึ่งด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรามีมาตรฐานตรงนี้ค่ะ เวลาลูกค้ามาเรียนนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเออเรามีระบบมากขึ้น การชั่งอะค่ะ ก็จะทำให้มันค่อนข้างเป๊ะ แล้วก็มีมาตรฐาน งานที่ออกมาก็จะเป็นงานที่มีมาตรฐานแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ การมีตาชั่ง SUNFORD อะค่ะ ก็จะทำให้เราควบคุมในเรื่องของการควบคุมต้นทุนต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นดินหรือสีอะค่ะ เราก็จะควบคุมได้มากขึ้นค่ะ จุดเด่นของของคลาส Joon Studio อะคือความที่เราให้อิสระแก่ลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าค่ะ หรือว่าคนที่มาร่วมเวิร์กช็อปอะได้แสดงตัวตนหรือแบบว่ากล้าที่จะลงมือทำมากกว่าค่ะ จะไม่กลัวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนงานเราก็จะให้แบบง่ายๆค่ะ คือให้เริ่มต้นแบบกล้าก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆสนใจแล้วก็ศึกษาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าจุดเด่นของเราคือทำให้ ผู้เรียนอะกล้าที่จะลงมือทำงานศิลปะนั้นๆค่ะ ก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นกิจการหรือว่าเริ่มต้นทำสตูดิโออะค่ะ ว่าสิ่งแรกที่อยากให้มีคือแบบเราต้องกล้าก่อนหนึ่งเลย เราต้องกล้าก่อนว่า สองคือเราต้องรู้เราต้องมีจุดยืนว่าเราจะทำอะไร และหลังจากนั้นอะอยากให้ทุกคนแบบได้หาความรู้นั้นๆ และสิ่งสุดท้ายอะค่ะ ให้ลงมือทำ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราคิดเรากล้าแล้วเราฝันแล้วแต่เรายังไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นสี่สิ่งนี้ค่ะจะทำให้มันเกิดสตูดิโอเกิดสิ่งที่เราอยากจะทำขึ้นมา เกิดฝันของเรา เป็นจริงขึ้นมาได้ค่ะ ความฝันนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่การรอคอยนะคะ มันอยู่ที่การที่เราลงมือทำจริง แล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องอะค่ะ แล้วฝันนั้นก็จะเป็นจริงค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาสัมผัสประสบการณ์การปั้นดินที่สนุกสนาน แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ที่ Joon Studio นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะคะ ให้ search ว่า Joon Studio สอนปั้นดินสำหรับการเดินทางมา Joon Studio นะคะ ก็ง่ายมากของเราตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษมนะคะ อยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ สามารถ search ใน Google Map ได้นะคะว่า Joon Studio สอนปั้นดินค่ะ ก็จะเจอเลยค่ะ